สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมาทำ น้ำหมักใบสะเดานะคะ ไล่แมลงไล่หนอนนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ ใบสะเดาค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ใบสาบเสือค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ1 ขวดใหญ่ค่ะ เหล้าขาวนะคะ1 ขวดค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะยาเส้นค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำใบสะเดามาสับก่อนนะคะ จากเราสับเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาสะเดามาตั้งไฟเลยค่ะ เพื่อต้มนะคะ ใส่น้ำพอท่วมสะเดานะคะ เราก็จะต้มไว้ประมาณ30 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสับใบสาบเสือรอนะคะ ใบสาบเสือก็มีคุณสมบัติ ไล่แมลงนะคะไล่หนอนกระทู้พวกหนอนกระทู้นะคะ สับไว้รอเลยค่ะ เมื่อเราสับเสร็จแล้วนะคะเราเติมน้ำเลยค่ะ1 ลิตรนะคะ เพื่อเราจะได้ขยี้ใบสาบเสือนะคะ ค่ะเมื่อเราต้มใบสะเดาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็ยกลงเลยค่ะ รอให้เย็นก่อนเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ รอให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เอาใบสะเดาที่เราต้มไว้แล้ว เย็นพักเย็นไว้แล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วเราก็นำใบสาบเสือนะคะ ที่เราขยำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราใส่ยาเส้นลงไปเลยค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำส้มสายชูเลยนะคะ ขวดใหญ่ค่ะ ตามด้วย นี่ค่ะเหล้า40 ดีกรีนะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วันนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ได้นะคะ อัตราการใช้ก็2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ2 ลิตรค่ะ ใช้ฉีดพ่นนะคะ ตามใบนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ฝาให้แน่น 3-5 วันค่ะ ค่ะแต่หากว่าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ